เราได้เรียนรู้อะไรนะครับจากการเป็นผู้ให้ของเจ้าของพัดลมยี่ห้อหนึ่ง Hatari นะท่านเองนะครับบริจาคเงินให้การกุศลให้กับโรงพยาบาลถึง เก้าร้อย ล้านบาท เรียกได้ว่านะครับเป็นกระแสเป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์นะครับอย่างมากนะในขณะนี้นะจนนะครับหลายคนนะครับต้องพูดกับตัวเองว่าต่อไปนี้จะเปิดพัดลมจะปิดพัดลมเนี่ยจะไม่ใช้เท้าอีกต่อไปแล้วนะถ้าไม่เป็นกระแสนะครับผมเองก็เชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้จักนะพัดลมยี่ห้อ Hatari นี้ว่าเป็นเจ้าของคือคนไทย และผมเองก็ได้เข้าไปศึกษาหาประวัติว่านะเจ้าของแบรนด์พัดลมยี่ห้อนี้คือคุณจุลวรรณวิทย์หรือว่าลุงจุนอายุ แปดสิบห้า ปีเนี่ยท่านไม่ได้จบการศึกษาในระบบ แต่ท่านเองนะเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ขยันหมั่นเพียรพยายามที่จะค้นคว้านะหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะและด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีจิตใจมุ่งมั่นอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงนะครับเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มนะจนนะครับสามารถต่อยอดธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะเรียกได้ว่าเนี่ย Hatari มีกันทั่วทุกบ้านอยู่แล้วนะหลังจากนี้นะครับกระแสที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าพัดลมยี่ห้อนี้จะเป็นที่จับจองจะเป็นที่รู้จักของคนไทยเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่ลุงจุนทำเนี่ยท่านเป็นผู้ให้นะนอกจากนะผู้ให้จะเป็นคนที่มีความสุขแล้วนะผู้รับก็มีความสุขรวมถึงคนไทยนะทั่วทั้งประเทศนะก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะเรานะครับได้เรียนรู้เลยว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะนะครับการเป็นผู้ให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรนะ เป็นผู้ให้นะครับให้ด้วยใจนะและสิ่งดีๆนี้ก็จะส่งต่อนะครับไปถึงกันและกันได้นะความสุขที่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นกับทุกๆฝ่ายนะเมื่อความสุขเกิดขึ้นนะครับและเราเองก็สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้และการให้นี้เราเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เป็นทรัพย์สินเงินทองแต่การให้ที่ให้ด้วยใจที่ให้ด้วยจิตเป็นกุศลไม่ว่าจะเป็นให้เวลาให้อภัยให้น้ำใจซึ่งกันและกันก็เกิดความสุขและเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ได้นะเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ทุกฝ่ายมีความสุขเราก็อย่าลืมครับให้สิ่งดีๆซึ่งกันและกันแล้วสิ่งดีๆที่เราส่งต่อนั้นนะครับก็จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่น่าอาศัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมอุทิศวิลาศรีนะครับแล้วหลังจากนี้จะไปขอซื้อพัดลม Hatari ก่อนนะสวัสดีครับ